แล้วก็วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์เอานะเราก็ใช้ปัญญาตรวจสอบดูซิตรวจสอบจากความจริงอาจารย์ได้พยายามอธิบายมาเป็นลำดับมันก็ย้ำซ้ำทวนไปให้ตรวจสอบความจริงความจริงที่กระทบกับชีวิตมากๆตอนนี้ที่กระทบกับชีวิตคนไทยมากๆก็มีเรื่องเศรษฐกิจกับเรื่องชายแดนตอนนี้ที่กระทบมากๆใช่ไหมเศรษฐกิจกับชายแดนเราก็ตรวจสอบดูว่าใครทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นใครทำให้เศรษฐกิจย่ำแย่ก็ตรวจสอบดูสิพรรคสำคัญสำคัญพรรคที่มีสสเยอะๆเข้าไปเนี่ยเขามีบทบาทในการทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นหรือแย่ลงเราก็ตรวจสอบดูเอาอย่างพรรคแดงพรรคเพื่อไทยเขาบริหารมา2ปีเลือกตั้งมาบริหารมา2ปีตกลงเศรษฐกิจดีขึ้นไหม ค้าขายดีขึ้นไหมตอน2ปีที่บริหารหรือข้าวยากหมากแพงผลเราก็จะเห็นประจักษ์แจ้งชัดเจนใช่ไหมข้าวยากหมากแพงจากที่ประกาศเอาไว้ว่า มีกินมีใช้คนใช้คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็นไง โอ้ คนไทยข้าวยากหมากแพง ลำบากกันค้าขายกันก็ไม่ออกแล้วค้าขายกันก็ไม่ได้นั่งค้าขายกันไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นมันสมควรไหมล่ะนะจะเลือกพรรคเพื่อไทยนี่สมควรหรือไม่ถ้าก็ใช้วิจารณญาณดูนะประชาชนไปนะยื่นหนังสือให้ช่วยเหลือน้อยเศรษฐกิจมีปัญหาเหลือเกิน นะก็ไปจูงลูกเล่นอยู่หน้าทำเนียบอย่างนั้นนะสนามหญ้าหน้าทำเนียบ มีคนเดียวที่จูงลูกเล่นหน้าทำเนียบได้สนามหญ้าหน้าทำเนียบคือนายกนะคุณอุ้งอิงนะตอนนั้นนะมีภาพไหมจูงลูกเล่นหน้าทำเนียบ คนอื่นเข้าไม่ได้นะขนาดเราไปชุมนุมไปใกล้ตั้งนานไม่มีสิทธิ์เลยนะจะเชิญเราไปเดินทำเนียบหน่อยก็ไม่ได้อย่าว่าแต่สนามหญ้าหน้าทำเนียบเลยนะถนนก็ไม่ให้เราเข้าไปเหยียบเราก็เป็นประชาชนนะ เข้าไปเหยียบก็ไม่ได้ <laughs> จะไปยื่นหนังสือก็ไม่ให้เข้าไปข้างในอย่างนี้เป็นต้นนะก็ว่าไปนะ เศรษฐกิจดีไหมอย่างนั้นนะจะเอาแต่คาสิโนเข้ามานะการพนันออนไลน์คาสิโนก็จะมาทำให้ถูกกฎหมายอย่างนี้เป็นต้นนะโอ้นี่มันการพนันนะการพนันเนี่ยมันทำให้คนหมดเนื้อหมดตัวนะเป็นหัวหน้าความพินาศชิบหายพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นเป็นอบายมุขคาสิโนก็เป็นอบายมุขการพนันออนไลน์ก็เป็นอบายมุขเป็นหัวหน้าความพินาศชิบหายคนไปหลงเล่นในส่วนใหญ่ก็หมดเนื้อหมดตัวนะอย่างนี้เป็นต้น ก็จะเอาเข้ามาทำไมให้คนไทยหมดเนื้อหมดตัวล่ะหรือให้คนต่างชาติหมดเนื้อหมดตัวมันก็ไม่ดีทั้งนั้นน่ะ ใครจะหมดเนื้อหมดตัวมันก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละ ใครเสียเงินเสียทองหมดเนื้อหมดตัวก็ไม่ดีแล้วก็เป็นแหล่งฟอกเงินด้วย โอ้เป็นแหล่งฟอกเงินของคนชั่วด้วย อย่างนี้เป็นต้นนะมันก็ไหวไหมล่ะ มันดีไหมล่ะ อ้าวแล้วนี่ก็น่าไปประกาศหาเสียงก็จะ ทำอะไรรวยรวยรวยอะไรเศรษฐีวันละ9คนเศรษฐีเงินล้านวันละ9คนอ้าว จะทำยังไงเศรษฐีเงินล้านวันละ9คนเอาเงินมาจากไหนจะเอาเงินตัวเองเหรอมาแจกเหรอเรื่องเงินภาษีประชาชนนะถ้าเอาเงินภาษีประชาชนมาแจกอย่างนี้ก็เป็นการพนันนะการพนันก็ผิดกฎหมายนะ แล้วทำให้ประชาชนนี่เป็นไงก็ทำให้ประชาชนนั้นติดนิสัยรอโชคชะตา รอการช่วยเหลือไม่ได้ขยันหมั่นเพียรที่จะทำการงาน แทนที่ประชาชนจะขยันหมั่นเพียรทำการงาน นะกินใช้อย่างประหยัดเรียบง่าย นะ พึ่งตนแบ่งปัน นะมันจึงจะเป็นความมั่นคงในชีวิตก็ไม่หรอก ประชาชนก็จะรอโชคชะตา ว่าเมื่อไหร่จะได้เป็นเศรษฐีเงินล้านโดยไม่ต้องทำอะไร อย่างนี้เป็นต้นมันจะเป็นยังไงก็แย่สิใช่ไหม นี่รวยทุกวันเงินล้านคนละ1 ล้านหรือ9คนหรือวันหนึ่ง แล้วจะทำยังไงเขาบอกไปกระตุ้น ไปกระตุ้นให้คนเนี่ยซื้อข้าวซื้อของแล้วก็ได้ใบกำกับภาษีมา ได้ใบเสร็จมาเอาใบเสร็จมาจับฉลากเหรอแล้วมันจะรู้ได้ยังไงว่ายุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมแอบเอาของคนของใครไปหรือเปล่า นะมันถูกต้องไหม แล้วเงินของประชาชนเอาไปแจกคนใดคนหนึ่งถูกต้องไหมล่ะ แล้วไปให้ประชาชนรอความหวังอยู่อย่างนั้น การแก้ปัญหาเศรษฐกิจนี้ให้เขารอคอยโชคชะตาใช่ไหมไม่ต้องขยันหมั่นเพียรทำมาหากินใช่ไหมเป็นยังไงระหว่างรอโชคชะตากับขยันทำมาหากินอะไรมันจะเป็นความมั่นคงในชีวิตมากกว่าแล้วรอโชคชะตานะไม่ใช่ทุกคนจะได้นะจะได้เหมือนกันแหละใช้เวลาประมาณ 2-3 หมื่นปี ประมาณ 2-3 หมื่นปีก็จะได้ <laughs> มันจะไหวไหมล่ะ 2-3 หมื่นปี <laughs> ตายก่อนกี่รอบอะเนี่ยตายกี่รอบนะ500 ปีก็ยังแค่5 รอบอันนี้ 2-3 หมื่นปีมันจะกี่รอบมันไปคำนวณเอากันแล้วกันทำไมการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยมันต้องใช้วิธีรอโชคชะตาอย่างนี้เหรอแก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วยการรอโชคชะตามันใช่เหรอไม่มีปัญญาที่จะหาอาชีพให้คนส่งเสริมคนทำอาชีพที่มันดีเหรออาชีพที่ดีในโลกไม่มีเหรอไม่มีความรู้ความสามารถที่จะสร้างอาชีพที่ดีให้คน มีแต่ไอโครงการเด็ดเลยคือให้เขารอโชคชะตา ก็ดูปัญญาของ พรรคเพื่อไทยเอากันแล้วกันว่ามันสมควรไหม นะอย่างนี้เป็นต้น แล้วเงินภาษีประชาชนจำนวนมากแล้วเอามาให้คนคนเดียวเนี่ยให้คนไม่กี่คนเนี่ยมันถูกต้องไหมอย่างนี้เป็นต้นมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมก็ต้องพิจารณา แล้วคนอื่นๆล่ะมัน เท่าเทียมทั่วถึงไหมล่ะนะแล้วเป็นผิดกฎหมายหรือไม่ เป็นสัญญาว่าจะให้หรือไม่ สัญญาว่าจะเอาเงินของประชาชนมาให้ประชาชนนะเนี่ย สัญญาว่าจะให้หรือไม่นะอย่างนี้เป็นต้นนะเนี่ยว่าเป็นโครงการเด็ดจริงๆก็คือการพนันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมก็ลองพิจารณาดูนะ เราจะมีคาสิโนการพนันออนไลน์มาอีกหรือเปล่าโผล่มาอีกหรือเปล่า นะซอฟต์พาวเวอร์กว่า 5,000 ล้านหายเกลี้ยงเลยอีกหรือเปล่าแจกเงินหมื่นกว่าแสนล้านหายเกลี้ยงเลยอีกหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้น แล้วข้าวยากหมากแพงอีกหรือเปล่าจะขายข้าวเน่าอีกหรือเปล่าจนคนทั่วโลกสยองข้าวเน่า ทุจริตโครงการจำนำข้าว มีข้าวเน่าจะขายข้าวเน่าไปทั้งในทั้งต่างประเทศโอ้โหคนสยองไปทั่วข้าวไทยขายลำบากเลยตกต่ำเลย นะราคาตกก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้ข้าวก็ไม่ได้ช่วยชาวนาผลผลิตทางการเกษตรก็ไม่ได้ช่วยชาวนาชาวไร่ชาวสวนอย่างประสบความสำเร็จเป็นรูปธรรมมีแต่ย่ำแย่กันไปหมดชาวบ้านค้าขายก็ลำบากนะค้าขายลำบากค้าขายของไม่ได้แต่ข้าวของราคาแพงโอ้ นะแล้วเงินล้านที่ออกไปนั่นเป็นไง เงินไม่ใช่เงินล้านเงินหมื่นออกไปนั้นส่วนใหญ่ไปไหนล่ะไปใช้หนี้กับ ใช้หนี้แป๊บเดียวก็หมดแล้วไปซื้อกินหรือว่า เงินนะส่วนใหญ่มันกลับเข้าไปหานายทุนกลับเข้าไปหานายทุนพรรคพวกของนักการเมืองใช่หรือไม่เพราะว่ามีข้าวของขายเยอะที่สุดกำไรตกเป็นของใครน่าอย่างนี้เป็นต้นเสร็จแล้วด้านเอาด้านเศรษฐกิจนี่ก่อนหรือเจาะไปด้านนั้นเลยก็ได้ทั้งเศรษฐกิจแล้วก็เจาะไป ชายแดนล่ะ ไปชายแดนล่ะ ก็มีคลิป อังเคิลฮุนเซนกับหลานอุงอิงหลุดออกมาใช่ไหม คลิปก็หลุดออกมาคนก็ได้ยินได้ฟังเนื้อหาสาระมันก็ชัดเจน เนื้อหาสาระมันก็ชัดเจน นะ ว่า คุณลุงอังเคิลฮุนเซน อยากได้อะไรบอกมาจะจัดให้ในขณะที่คุณลุงฮุนเซนนี่นะ ลุกราน พื้นแผ่นดินไทย แล้วเขาก็บอก พวกทหารเป็นฝ่ายตรงข้าม พวกทหาร พวกแม่ทัพภาคสองพวกทหารเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา เราในที่นั้นก็คุณอุ๊งอิ๊งคุยกันกับ อังเคิลฮุนเซน แล้วก็บอกเปิดด่านเปิดด่านเตรียมกันเปิดด่านเปิดด่านเตรียมกันให้ทางนู้นโพสต์อย่างงู้นอย่างงี้ทางนี้จะโพสต์อย่างงู้นงี้ เอ๊ะมันเป็นยังไงล่ะนะ ฝ่ายทหารผู้ปกป้องอธิปไตยของชาติ กลายเป็นฝั่งตรงข้ามกับอุ๊งอิ๊งกับฮุนเซน แล้วไม่นานนักฮุนเซนก็บุกประเทศไทยเลยเพราะเขาก็มั่นใจว่าเขาจะชนะเพราะว่ามีหลานอุ๊งอิ๊งนั้น คอย บอก อังเคิลฮุนเซนอยากได้อะไรบอกมาจะจัดให้ พอมาบุกเสร็จก็ นะ ทหารไทย หน่วยความมั่นคงทหารตำรวจประชาชนคนดีในประเทศไทยก็รวมพลังกันสู้ นะ ฝ่ายความมั่นคงทหารตำรวจก็สู้กันเต็มที่ นะก็ ประชาชนก็หนุนเต็มที่สู้ได้สู้เขมรได้ กองทัพฮุนเซนพ่ายแพ้ กำลังถูกทหารตำรวจไทยผลักดันออกไป รัฐบาล รักษาการของพรรคเพื่อไทยคุณภูมิธรรมรักษาการอยู่ก็รีบไปเจรจาหยุดยิง นะมีทำอันวา แล้วก็ทาง ฮุนมาเน็ต <coughs> มา ร่วมกระบวนการ แทนที่จะให้คนไทยนี่ผลักดัน ทหารตำรวจไทยผลักดัน ข้าศึกออกไปจนหมดก่อนก็ไม่ รีบไปเจรจาหยุดยิงก็เลยยังค้างอยู่ในประเทศไทย โอ้โหทำบังเกอร์ทำ ฐานทัพอยู่ในประเทศไทยต่อไปณเวลานั้น อย่างนี้เป็นต้นมันคืออะไรล่ะ ใช่ไหม มันก็คนละอันกับรัฐบาลของคุณอนุทิน ส่วนรัฐบาลของคุณอนุทินเนี่ย โอ้โหผลักดันออกไปจน พ้นผืนแผ่นดินไทย ผลักดันทหารกัมพูชาไปพ้นผืนแผ่นดินไทยจึงเจรจาไม่พ้นก็ไม่เจรจา มันก็ต่างกัน น่าอย่างนี้เป็นต้น ส่วน รัฐบาลของคุณอนุทินก็เอาโครงการคนละครึ่งกลับมาใช้นี่โยงไปด้านเศรษฐกิจนะจริงๆเศรษฐกิจน่าจะพูดถึงทุกพรรคแล้วก็มาพูดถึงอันนี้พอดีมันเชื่อมโยงกัน นะเอากลับไปด้านเศรษฐกิจดีกว่าเศรษฐกิจลองดู3พรรคเป็นไง พรรคของ คุณอนุทินตอนคุณอนุทินเป็นรัฐบาลกับ พรรคร่วมทั้งหลาย ก็ ช่วยกันเอาโครงการคนละครึ่งของลุงตู่กลับมาใช้ก็ เศรษฐกิจก็ดีขึ้นประชาชนก็ได้รับประโยชน์กัน แล้วก็ขายข้าวของให้ประชาชนได้เยอะเลยข้าวนี่ก็ไปขายให้ นาจีนให้สิงคโปร์ให้อเมริกาให้กับหลายๆประเทศได้อย่างดีเลยได้เป็นแสนตันเลย ขายข้าวให้กับคนไทยได้เยอะ นะ ก็เป็นประโยชน์ สินค้าอื่นๆอีกก็เชื่อมโยงขายให้ได้เยอะเพียงแค่ 2-3 เดือนเท่านั้นผลงานก็ปรากฏโดดเด่น นะในขณะที่ พรรคเพื่อไทย2 ปีนั้นบริหารอยู่2 ปีนั้นไม่ประสบความสำเร็จ แต่พรรค ภูมิใจไทย แล้วก็พรรคร่วมทั้งหลายเป็นรัฐบาลเนี่ยตอนนี้ก็ยังเป็นรักษาการอยู่ ตอนเป็นรัฐบาลเต็มมือ รวมทั้งรักษาการเนี่ยก็ยังทำหน้าที่สืบเนื่องกันอยู่ อย่างนี้เป็นต้น ทำให้การค้าขายดีขึ้น ช่วยเหลือประชาชนได้มากขึ้น ใช่หรือไม่ อันนี้ก็ตรวจสอบดูผลงานโดดเด่นนะเพียงแค่2 เดือน2 เดือน 2-3 เดือนก็ผลงานก็โดดเด่น ในด้านเศรษฐกิจ ส่วน ในด้านทำเศรษฐกิจให้มีทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็พยายามที่จะเอาจุดแข็งของประเทศไทยมาใช้เท่าที่ฟังดูนะติดตามดูอาจารย์ดูว่าเขาจะยังไงอ๋อพยายามเอาจุดแข็งของประเทศไทยเนี่ยมาใช้ นะประเทศไทยมีความโดดเด่นมีความเข้มแข็งด้านใดด้านใดก็จะพยายามเอาสิ่งนั้นมาเป็นเศรษฐกิจของคนไทย ตรงกันข้ามนะ2 เดือนกับ2 ปีมันคนละเรื่องเลยนะ2 เดือนนี่ผลงานโดดเด่นกว่า2 ปี นะ2 เดือนของพรรคภูมิใจไทย ผลงานโดดเด่นผลงานในการแก้ปัญหาพัฒนาเศรษฐกิจของชาติ แก้ปัญหาเศรษฐกิจและพัฒนาเศรษฐกิจนั้นก็โดดเด่นขึ้นมาภายใน2 เดือน ในขณะที่2 ปีนั้น นะโดดดับนะ โดดดับเลยนะดิ่งเลยอันนึงโดดเด่นอันนึงโดดดิ่งเลยนะโดดดับ ดับดิ้นเลย นะ เศรษฐกิจย่ำแย่เลยนะพรรคเพื่อไทยบริหาร2 ปีย่ำแย่มาตั้งแต่เศรษฐามาอุ๊งอิ๊งก็ย่ำแย่เลยประชาชนก็ประจักษ์แจ้งกับความจริงแล้วก็ต้องตรวจสอบความจริงว่ามันเป็นอย่างไรพรรคประชาชนก็ยิ่งแล้วเลยพรรคประชาชนเนี่ยเอาแต่แก้112อย่างนั้นนะไม่สนใจปากท้องของประชาชนก็จะแก้มาตรา112ซึ่งเป็นกฎหมายที่คุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ก็พยายามแก้อย่างนั้นนะมาตั้งแต่พรรคอะไรพรรคอนาคตใหม่มาก้าวไกลมาเป็นประชาชนใช่หรือไม่ก็ยังมุ่งที่จะล้มล้างรัฐธรรมนูญนะล้มล้างอยู่นี่ก็ใช่ไหมล่ะก็จะลงประชามติให้ล้มล้างให้ยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับเก่าแล้วก็ให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่พรรคประชาชนนี่ก็มีการโดดเด่นในการพยายามแก้กฎหมายแต่ไม่แก้ปากท้องของประชาชนแก้112นี่เป็นต้นแต่ก็ไม่พยายามแก้ปากท้องของประชาชนปัญหาปากท้องประชาชนเอาแต่จะแก้กฎหมายแก้กฎหมายแก้กฎหมายอยู่งั้นแล้วก็ใช่หรือไม่ว่าเจ้าตัวหรือพรรคพวกของเขาเนี่ยไปทำผิดม.112 มาเยอะก็เลยพยายามที่จะแก้ม.112 หรือยกเลิก112หรือแก้112หรือพยายามที่จะยกเลิกรัฐธรรมนูญ เขาก็พยายามที่จะยกเลิกรัฐธรรมนูญเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ตัวเองพ้นผิดใช่หรือไม่อย่างนี้เป็นต้นแล้วเวลานักการเมืองทำผิดแง่นั้นเชิงนี้อย่างอื่นไม่เอาจริงเอาจังในการปราบนะไม่เอาจริงเอาจังในการปราบนะในการปราบนักการเมืองที่ทำไม่ดีโดยเฉพาะพรรคแดงพรรคเพื่อไทย ทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องก็ไม่ใช่กฎหมายปราบทั้งที่ก็มีการอภิปรายกันบ้างแต่ก็ไม่ปราบอย่างนี้เป็นต้นมันเราทำให้ประชาชนเห็นเหมือนกับเขาก็คือพวกเดียวกันอย่างนี้เป็นต้นสู้เอียกันนโยบายอะไรที่มันไม่ใช่สิ่งที่ดีก็ไม่ต้านคาสิโนก็ตามการไปสัมพันธ์กับฮุนเซนก็ตามนะ ไอ้แบ่งพลังงาน 50-50 กัมพูชาก็ตามเรื่องอื่นๆหลายเรื่องหลายราวเนี่ยเรื่องที่ไม่ดีนี่ไม่ต้านนะอาจารย์สังเกตดูเขาก็ไม่ต้านแต่เขาเอาแต่แก้ปัญหาตัวเองไม่แก้ปัญหาประชาชนแต่ที่เขาโดดเด่นเยอะหนึ่งก็คือต้านทหารนะต้านทหารสอดคล้องกันกับพรรคเพื่อไทยใช่ไหมเขาก็ต้านทหารเหมือนกันใช่ไหมต้านทหารเป็นไงทหารมีไว้ทำไม ผู้นำของเขาตอนเป็นพรรคอะไรตอนเป็นพรรคก้าวไกลหรือเปล่า พรรคอนาคตใหม่มาเป็นก้าวไกลจนมาเป็นประชาชนทีมของเขาที่สัมพันธ์กันอยู่ใช่หรือไม่ว่าเป็นผู้ที่พูดว่าทหารมีไว้ทำไมถึงรบไปก็ไม่ชนะถ้าผู้นำฉลาดไม่มีทหารก็ได้ไม่ต้องมีกองทัพก็ได้ลดงบประมาณทหาร ลดกำลังพลลดกำลังอาวุธได้ไม่จำเป็นต้องใช้เรือประมงแล้วทุกวันนี้แล้วเป็นไงถ้าเกิดบริหารทีมนี้บริหารแล้วไปทำอย่างนั้นเข้ามันจะเป็นยังไงเขมรครองประเทศไทยไหมใช่หรือไม่ว่าตอนป่านนี้เขมรก็คงครองประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้วนะจับไทยเป็นเมืองขึ้นไปเรียบร้อยแล้วไม่รู้จะ เข็นฆ่าเบียดเบียนชีวิตคนไทยไปเท่าไหร่เพราะว่าเขาอำมหิตโหดร้ายทางนู้นนะเขาก็จะเอาแต่สันติภาพแบบไม่ได้ดูบริบทที่เหมาะสมนะอย่างนี้เป็นต้น นี่ก็มีข่าวมาโอ้เรื่องของพรรคส้มเนี่ยเหมือนกันพรรคประชาชนที่เขามีประกันสังคมก้าวหน้านะก็เป็นทีมของพรรคประชาชนนี่แหละที่เขาส่งเข้าไปเป็นบอร์ดนะไปสมัครเป็นบอร์ดด้านแรงงานเขาก็เป็นบอร์ดนะเป็นกรรมการบริหารด้านแรงงานแต่ที่สำคัญนี่เขาบอกว่านี่เขาพยายามผลักดันออกไปเป็นเอกชน แล้วก็มีข้อมูลออกมาว่าใช่หรือไม่ว่าจะให้ต่างชาติมาเป็นกรรมการด้วย แรงงานต่างชาติมาเป็นกรรมการตอนนี้แก้ไขโอ้โหแก้ตัวกันพลวันเลยว่าไม่มี ในขณะที่พรรคพวกตัวเองบอกเอ้ยมันดีแล้วถูกต้องแล้วให้ แรงงานต่างชาติมาเป็นกรรมการเห็นดีด้วยเห็นดีด้วยที่คุณพูดนะว่างั้น <laughs> โอ้ย ไม่รู้จะว่าไงไอ้เพื่อนก็พยายามปิดอยู่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถูกต้องไม่ได้ ให้แรงงานต่างชาติเข้ามาเป็นกรรมการ ตอนนี้ก็กำลังโอ้โห นะ เป็น ไวรัลอยู่เลยนะเป็นโหข่าวคราวไปเลย มันน่าสยองเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าที่ผ่านๆมาดูมันเขาจะอวยต่างชาติอยู่เหมือนกัน นะก็จะให้ต่างชาติมาเป็นกรรมการนี่มันจะเป็นยังไงนะอย่างนี้เป็นต้นก็นั่นแหละลองพิจารณาดูเถอะนะเราจะมีความคิดเห็นอย่างไรนะประเทศไทยจะไม่ย่ำแย่แล้วนะอย่างนี้เป็นต้นนะตอนนี้กำลังแก้ตัวกันพลวันเลยเพราะมันแหลมๆออกมาแล้วมันแหลมๆออกมานะให้ได้เห็น สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในว่าคืออะไรเพราะที่ผ่านๆมาก็ดูเหมือนจะอวยต่างชาติเหลือเกินนะอย่างนี้เป็นต้นถ้ามาบริหารมันจะเป็นยังไงอย่างนี้เป็นต้นนะเศรษฐกิจนี้ก็ไม่ได้นำเสนออะไรที่แก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ไม่ได้นำเสนอที่แก้ปัญหาเศรษฐกิจได้นะแก้ได้จริงนี่ก็ไม่ได้นำเสนอไม่คัดค้านในที่มันไม่ถูกต้องไม่ร่วมมือคัดค้านในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเราก็เห็นแล้วว่าก็มีแต่ขี้โม้ใช่หรือไม่พี่น้องประชาชนก็ใช้วิจารณญาณเอาว่าท่านจะเลือกไหมจะเลือกใครบ้างณเวลานี้จะเลือกพรรคส้มพรรคแดงเนี่ยเป็นไงนะความมั่นคงของชาตินะปัญหาข้าศึกลุกรานชายแดนเนี่ยจะมีผลอย่างไรจะเป็นผลดีหรือผลเสียต่อประเทศชาติท่านก็ใช้ปัญญาเอาเพราะว่ารัฐมนตรีเขมรนี่ก็อยากได้พรรคส้มพรรคแดงนะไม่อยากได้พรรคน้ำเงินไม่อยากได้พรรคอนุทินบอกว่าคลั่งสงครามที่ไหนได้ล่ะเขาจริงๆแล้วพรรคของคุณอนุทินเนี่ยเขาก็ป้องสังคมประเทศชาตินะเขาไม่ได้อยากทำสงครามหรอกแต่คุณมารุกรานเราเราก็จะทำไงได้นะเขาก็ปกป้องประเทศอย่างเต็มที่เลยก็ทำให้ เขมรพ่ายแพ้อย่างหมดรูปเลยในขณะที่พรรคส้มพรรคแดงนั้นเป็นพรรคที่ด้อยค่าทหาร ดูถูกทหารด้อยค่าทหารใช่ไหมแล้วก็พยายามลดกำลังทหารใช่ไหมเขาก็ชอบสิศัตรูที่จะมารบกับประเทศไทยเขาก็ชอบสิใช่หรือไม่เขาก็บุกไทยได้ง่ายๆเลยนะอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นความมั่นคงทางชายแดนจะเป็นยังไงตอนนี้สถานการณ์เขมรเองก็ขุดคูเรตตอนนี้ข่าวก็ออกชัดเจนนะโดรนของไทยก็จับได้เขาขุดคูเรตแล้วก็ทำบังเกอร์ขนกำลังทหารต่างๆอาวุธต่างๆเขาก็พร้อมที่จะบุกไทยได้ตลอดเวลาเพราะเขาก็นิสัยไม่ดีและเขาก็จะไปไม่รอดแล้วในประเทศเขา นะเขาบริหารประเทศไปไม่รอดประชาชนลำบาก เขาจะต้องบุกเพื่อสร้างผลงานและเพื่อได้ทรัพยากรไปเลี้ยงชีวิตเขาเขาก็ต้องบุกไทยและเพื่อสร้างผลงานให้คนในประเทศกัมพูชานั้นเคารพเขาหรือเกรงกลัวเขาไม่กล้าต่อต้านเขาเขาก็จนมุมแล้วเขาพร้อมบุกไทยได้ตลอดเพราะไม่มีวิธีอื่นที่จะทำให้เขาอยู่รอดดังนั้นเราก็ประเมินเอาสิว่าพรรคไหน ถ้าเข้าไปบริหารประเทศแล้วประเทศเราจะมีความมั่นคงจะปราบกัมพูชาที่ลุกรานผืนแผ่นดินไทยได้นะเราก็ใช้ปฏิภาณปัญญาเอาแล้วพรรคไหนที่เข้าไปแล้วโอกาสเราจะพ่ายแพ้สูงจะเสียหายสูง ก็ใช้ปัญญาใช้ปฏิภาณเอานะตามวิจารณญาณของแต่ละท่านนะเศรษฐกิจล่ะใครทำให้เศรษฐกิจมีรูปรอยที่ดีขึ้นชัดเจนถ้าก็ใช้ปฏิภาณเอาจากความจริงที่มันปรากฏนี่แหละจะทำให้เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะเอาพรรคไหนอย่างไรนะ